เอาอีกเรื่องหนึ่ง เพิ่มเติมกันนิดหนึ่งก็คือนอกจาก กรณีที่จะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกาแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องการเปิดเทอมนะ เรื่องการเปิดเทอมเนี่ยโรงเรียนในกทมสังกัดกทมเนี่ยพร้อมหมดเลยนะ แต่โรงเรียนในต่างจังหวัดนี่ ก็ไม่พร้อมทั้งหมด จะมีบางส่วนที่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเรียนก็ต้องเลื่อนไปก่อนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดเยอะ อย่างนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยนะ รวมถึงเชียงใหม่บางจังหวัดเอ้ยบางบางโรงเรียนอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ทางจังหวัดก็คงต้องตัดสินใจว่าทำยังไงต่อทีนี้ แต่ที่น่าสนใจคุณผู้ฟังครับ เรื่องของการ เปิดเทอมเปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังลองดูปฏิทินเวลาดีๆนะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ที่นายกเคยแถลงอ่ะจะเปิดประเทศในเท่านี้วันนะแล้วก็จะทำหนึ่งสองสามสี่ ถ้ากลับไปดูเนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้นเงื่อนเวลา ผมจะบอกถ้าใครดูตั้งแต่ต้น จะเห็นได้ว่า เราเดินมาถึงจุดตรงเนี้ย มันไม่ใช่แบบฟุกๆแบบไม่มีการดำเนินการอะไรอ่ะ มันผ่านการคิดการวางแผนและการทำงานหนัก ร่วมกันของคนทำงานทั้งหลาย ไม่ใช่นายกคนเดียวนะคนทำงานทั้งหลาย คุณหมงคุณหมอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ หลังจากประสาน อะไรกันเรียบร้อย ทำยังไงขับเคลื่อนมาให้ได้อย่างนี้ไปวิ่งหาวัคซีนมาให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้สารพัดอย่าง นะ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจคนทำงานนะฮะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเพราะนี่คือความเป็นความตายของประเทศนะคุณฟังไม่ใช่เรื่องเล่น และไม่ใช่สถานการณ์ปกติ มันคือสถานการณ์โรคระบาด ใหญ่ แล้วเป็นโรคชนิดที่ชนิดใหม่อ่ะ ทั่วโลกเนี่ยโอ้โหระเนระนาดบางประเทศยังไม่มี ยังไม่มีวี่แววเลย ว่าจะถึงส สถานการณ์ที่ เลวร้ายที่สุดแล้วแล้วหลังจากนี้มันจะดีแล้วนะ บางประเทศยังไม่ได้มีคำนั้นเนี่ย ของไทยเราตอนนี้ยังดีวันดีคืนเนี่ยสถานการณ์นะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่ ควรจะมองมันเป็นโอกาสนะเป็นความหวัง ว่าเราเนี่ยจะได้เดินหน้าชีวิตกันต่อฟื้นเศรษฐกิจเดินหน้าการเมือง